ตัดมาที่เจเบะไม่คิดเลยว่าจะมีนางบ้าที่ใช้เวทมนต์ระดับสามได้แม่งก็ได้โชว์พลังของลูกแก้วแห่งความตายอัญเชิญมังกรตัวเบ้อเริ่มเลยมึงแม่งก็พุ่งเหลาเข้าไปตบเจเบะกระโดดหลบไปได้ มันก็ได้บินลงมาจอดข้างๆไอ้หลวงปู่เข็มหอนขู่เขาไปทิ้ง มันก็คือมังกรกระดูกหมาที่มี skill ต้านทานเวทมนต์ได้ทุกรูปแบบฝันร้ายของเหล่าจอมเวทก็คือมันนี่แน่เจเบะแม่งหยิบดาบกะจะไปทุบหัวมันวิ่งพุ่งเหลาหลบส้นตีนกระโดดขึ้นไปฟาดเข้ากับพุงแก้มคางเบี้ยวเลยมึงไอหลวงปู่เข็มยืนงงมันไก่ตาแตกแหกดากยีราฟเลยมันก็ได้อัดฉีดพลังแห่งความตายเข้าไปแดกโปรตีนเยอะเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกมันก็ได้ร่ายเวท buff เสริมความแข็งแกร่งให้มังกรเจเบะก็ได้ร่ายเวทป้องกันกับเสริมพลังใส่ตัวเองไอ้มังกรพุ่งเข้ามาฟาดหางใส่เข้าไป เจเบะกระโดดขึ้นมาโดนตบบ้องหูเกือบแตกแต่ก็ได้ buff โล่ป้องกันช่วยชีวิตเอาไว้ไอ้หลวงปู่เข็มใช้หอกพิษยิงใส่เขาแต่เจเบะร่ายเวทป้องกันเอาไว้ละ หนังเหนียวนักนะแก มันก็ได้ใช้ลูกแก้วแห่งความตายพื้นร้าวดินแตกไอ้มังกรกระดูกก็โผล่ขึ้นมาจากขุมนรกอเวจีผีตานีมีกล้วยให้กินนะเปล่าแม่งล่อซะพลังแห่งความตายที่ขาดสะสมมาเจ็ดสิบกว่าปีหมดเช็ดเลยเจเบะก็ได้วิ่งพุ่งพรวดเข้าไปกระโดดหลบกรงเล็บเหยียบหางกระโดดขึ้นไปบนฟ้า โดนส้นตีนฟาดเข้ากกหูซ้ายแต่ว่า เจเบะนั้นยืนต้านพลังของไอ้มังกรเอาไว้ได้ไอ้หลวงปู่เข็มแม่งยืนอึ้งตาถลนเลยมึงว่ามึงเป็นใครกันแน่วะทำไมถึงมีพลังมากมายซะขนาดนั้นข้าคือคนที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยชายคนหนึ่งที่แม้แต่พระเจ้ายังต้องหวาดกลัวตัดมาที่เจโรคจิตกำลังหวดกับไอ้พี่โลกอยู่ถึงแกจะมีพละกำลังที่เยอะเฮี้ยๆแต่สิ่งที่แกทำมันก็แค่การเหวี่ยงดาบโง่ๆไม่ใช่ไงแล้วเมื่อไหร่มึงจะโจมตีกูทิ้งอ่ะเห็นเอาแต่หลบอยู่นั่นแน่กลัวข้าจนขี้หดตดหาเยี่ยวกระจายไปแล้วมั้งน่ะอาเจโรคจิตก็ได้คว้าดาบและกำลังจะเตรียมพุ่งแต่ฉะนั้นเองนั่นนั่นนั่นมันมังกรกระดูกไม่ใช่หรอวะรู้ดีเหมือนกันนะมึงเวทมนต์น่าจะไร้ผลอีเจหน้าสวยนมโตที่เป็น magic caster นั่นจะต้องตายหาคาที่แน่ๆเจโรคจิตก็ได้ปลดผ้าคลุมออกแม่งตั้งท่ายังกะกิ้งก่าจะลงลิ้นจับแมลงวันมันก็ได้พุ่งเข้าไปด้วยความเร็วหลบปลายดาบและฟาดดาบใส่พี่โลกจนกระเด็นกระดอนแม่งทิ่มติดชุดเกราะเขาก็เลยกระโดดถอยออกไปตั้งหลักเฮ้ยนั่นมันเกราะหรือกระโปรงก็อดซิลล่าวะแข่งชิบหายตอนแรกเจ๊กาจะทรมานเล่นๆแล้วค่อยฆ่าซะหน่อยแต่ว่าแกคงจะต้องตายหาคาที่ในทันทีแล้วล่ะเจโรคจิตก็ได้ตั้งท่าอีกัวน่ากินเห็ดมันก็ได้พุ่งเข้าไปฟันกับดาบเขากำลังจะโดนดาบอีกข้างหนึ่งฟันแต่ว่ามันก็ใช้ skill พลิ้วไหวดุจสายน้ำหลบไปได้ แม่งพุ่งเข้าไปแทงกลางกระบาลเสียบทะลุหมวกเหล็กตกกระจายอะไรบางอย่างก็เลยรีบเพ่นถอยออกมาแม่งยืนงงเลยว่ามึงโดนแทงทะลุหมวกเหล็กตาแตกซะขนาดนั้นทำไมเหมือนไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลยวะ ดูเหมือนตอนนี้จะหมดเวลาเล่นสนุกกับแกซะแล้วสิอีหนูนาเบลรันแกมมาข้าขอสั่งให้เจ้าเอาจริงโชว์เทพให้พวกเด็กกระโปรงนี่ดูซะพี่โหลกแม่งโยนดาบทิ้งเฉดเลยแกจงเข้ามาช้อนหน้าข้าแล้วเตรียมตัวตายซะตัดมาที่เจ๊เบะยืนหอบแหกหอบแดกเลยมึงถ้ายอมมาเป็นเด็กข้างไข่ของพี่พี่จะปล่อยน้องไปก็ได้นะไอฮิไอฮิไอฮิ มึงไปแปรงฟันก่อนไปไอ้แกเม่นขี้ฟันชิบหายข้าแม่งทิ้งซะมังกรกระดูกลูกพ่อไอ้มังกรแม่งก็คำราม ทันใดนั้นเองเจ๊เบกก็ได้ยินเสียงของพี่โหลกที่ให้ใช้พลังที่แท้จริงซะแม่งยืนยิ้มเจ๊จัดให้ต่อไปนี้ข้าไม่ใช่นาเบะแต่ข้าจะต่อสู้ในฐานะนาเบรันแกมมาหนึ่งในกองพลของมหาสุสานนาซริกไอ้มังกรแม่งวิ่งเข้ามาจะตบเขา
テレポーテーション。フライ。
ไอ้หลวงปู่เข็มแม่งมองหาใหญ่เลยว่ามันหายไปไหนแล้ววะอะมันอยู่ตรงนั้นได้ไงอะมันใช้เวทฟลายได้ด้วยงั้นหรือแล้วแม่งหลบการโจมตีไปอยู่บนนั้นได้ยังไงทั้งๆที่มันใช้ skill บินได้แต่ทำไมมันถึงไม่หนีไปมึงคิดจะต่อต้านเอาชนะพลังต้านทานเวทมนต์ที่สมบูรณ์แบบเหี้ยๆนี่งั้นหรือเจ๊เบะแม่งกระชากผ้าคลุมทิ้งข้าคือหนึ่งใน mage ดาวลูกไก่ของมหาสุสานนาสริกนาเบรันแกมมาไอ้มังกรกระดูกกำลังจะแดกหัวเขาแม่งหายวับเข้ามาแทงไอ้หลวงปู่เข็มตัดขั้วหัวใจอยู่ข้างหลังไอ้หลวงปู่เข็มหันไปฟาดเขาวาบหนีมาข้างบนนี่แกเก็บเวทเคลื่อนย้ายในพริบตาเป็นไพ่ตายมาใช้สังหารข้างั้นหรือข้าไม่ทำอะไรโง่ๆอย่างนั้นอยู่แล้วแค่โชว์ให้พวกเด็กกระโปรงอย่างแกรู้ว่าการจะฆ่าแกน่ะมันง่ายซะยิ่งกว่าเอาบิ๊กตู่ออกจากนายกอีกมึงจงแหกตาดูนี่ให้ดีๆซะเจ๊เบะแม่งโยนอาวุธทิ้งเลยแกคิดจริงๆหรือว่าเวทมนต์จะทำอะไรไอ้มังกรเวรนั่นไม่ได้เจ๊เบะก็ได้ตบมือร่ายเวทมนต์สายฟ้าออกมาไอ้หลวงปู่เข็มแม่งยืนอึ้งตาถลนเกือบทะลุจอมังกรกระดูกก็จะทำให้เวทมนต์ระดับหกลงไปไร้ผลนั่งหักล่ะแต่ว่าถ้าข้าใช้เวทมนต์ที่สูงกว่านั้นจะเป็นยังไงเนาะแบบบ้านะไม่มีทางที่พวกมนุษย์จะใช้เวทมนต์ระดับเจ็ดได้หรอกเจ๊เบะแม่งก็เสยะยิ้มซัดเวทสายฟ้ามังกรขั้นสูงพุ่งเข้ามาช้อนหน้าไอ้มังกรกระดูกแตกละเอียดยิบไอ้หลวงปู่เข็มโดนเข้าไปเต็มข้อกลายเป็นฝุ่นไปเลยมึงตัดมาที่พี่โลกอาเจโรคจิตไล่เวทเสริมพลังชุดใหญ่โตมโหฬารแม่งพุ่งเข้าไปเสียบเขาหน้าแหกยัดสายฟ้าสิบโวลต์ยังไม่สะใจควักดาบอีกเล่มเข้ามาทิ่มหูซ้ายทะลุหูขวายัดไฟใส่เข้าไป ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตละมึงพี่โหลกแม่งคว้าตัวหมับเข้าให้พี่โหลกแม่งไม่เป็นไรเลยสักนิดแม่งเปิดหมวกออกมาโดนทิ่มตาโบลเลยมึงการต่อสู้กับ magic caster อย่างข้าเป็นไงที่พี่โหลกมันบอกว่าออมมือให้นั้นก็คือการเอาชนะโดยไม่ใช้เวทมนต์เลยสักนิดแม่งเอ้ยปล่อยนะโว้ย พี่โลกก็ได้ขโมยดาบเวทมนต์เข้ามาและบีบทรมานให้เจ๊โรคจิตตายหาคาที่อย่างช้าๆเลือดสาดพุ่งเป็นยุงโดนฟาดเลยมึงนายท่านขอรับพาตัวเฮียอะไรวะเนี่ยเจเบะพุ่งเข้ามากระทืบหัวทิ่มดินเลยมึงพี่โลกก็ได้สั่งให้เจเบะไปเก็บพวกของมีค่า item แจมๆกลับนาสลิกมันก็ได้เดินมาหาให้ผมปิดตาโดนแทงตาบอดเลือดซิบเลยพี่โลกก็ได้ใช้ skill ส่อง item ก็ได้รู้ว่าไอ้มงกุฎนี่ก็คือมงกุฎแห่งปัญญามันก็เลยทำลายไอ้ item เวรนี่ทิ้งไปซะมันก็ได้แบกไอ้ผมปิดตาออกมาและตอนที่เก้าก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับโอ้ยไม่ลอยเลยอะเซบัสพาฉันกลับเดี๋ยวนี้เลยนะมันก็ได้เดินมาบอกกับไอ้บักจมูกแดงว่าให้ไปเตรียมรถมาซะข้าจะไปจากเมืองนี้ตัดมาที่ห้องพักไอ้เซบัสเปิดประตูเข้ามาห้าเจ๊นมก้มต่ำขอโทษที่เมื่อกี้ตะคอกขึ้นเสียงใส่เพราะมันคือภารกิจเซบัสนะต้องออกไปบอกแผนบางอย่างกับเชลเทียเจ๊มันก็ได้แอบดูไอ้บักจมูกแดงวางแผนจะตลบหลังเขาแล้วจับเขาปล้ำทำเมียแจ๋วทุกอย่างเป็นไปตามแผนเจ๊เขาก็ขออนุญาตเซบัสว่าข้าขอจับไอ้บักจมูกแดงนั่นแดกได้หรือเปล่าคะ ไอ้บักจมูกแดงก็ได้ควบม้าพาเขาไปแม่งเปิดปิดไฟส่องสัญญาณให้ใครบางคนไอ้พวกปลาไหลหน้าโง่มันติดเบ็ดแล้วแล้วสินะทั้งสามก็ได้มานั่งคุยกันในรถม้าก่อนอื่นเลยข้าสงสัยมานานละว่าทำไมมึงชอบไปเตะตบชกตีกับน้องออร่าที่จริงแล้วผู้ที่สร้างข้าขึ้นมามันได้เซตเอาไว้ให้ข้าต้องเตะตบชกตีกับไอเอลแคเตียมอตอนั่นเพราะว่าคนที่สร้างข้ากับยายนั่นขึ้นมาเป็นพี่น้องกันข้าเคยแอบไปได้ยินท่านไอคุยกับท่านเพโลลอนซิโนมาทันใดนั้นเองรถม้าก็ได้จอดพวกโจรป่ามาล้อมเขากันบานเลยมึงเชลเทียนั้นได้เปิดประตูออกมาแม่ น่ารักชิบหายเลยงั้นข้าขอจับนม <laughs> อย่าบังอาจมาแตะต้องนมข้าเชลเทียแม่งสะบัดฟันเขาคอขาดเลยเลือดของมันนั้นก็ได้ลอยขึ้นไปบนฟ้าเชลเทียก็ได้สั่งให้เจ๊สองคนนี่ไปไล่หวดพวกมันไอ้บักจมูกแดงหน้าซีดเป็นหงางกระโดดเข้าไปหลบในรองเท้าเลยมึงถอยหลังไปเจอเจ๊นมเจ๊แม่งอ้านมให้เลยกูได้เปล่าให้เป็นกูได้เปล่าถึงตายพี่ก็ยอมไอ้บักจมูกแดงคว้าหมับโดนนมแดกตายหาคาที่อาเจลูกน้องเชลเทียก็ได้จับเขามาทรมานเค้นข้อมูลพวกไอ้เบือกนี่มันกบดานอยู่ในถ้ำและหัวหน้าของพวกมันก็คือเบรนไอ้เซบัสมันจำได้ว่าเคยได้ยินเว่วๆมาว่าเป็นนักรบที่มีฝีมือร้ายกาจอาจจะเก่งที่สุดในประเทศนี้แล้วมั้งเซบัสนั้นต้องแยกตัวกลับไปทำภารกิจรวบรวมข้อมูลต่อตัดมาที่ถ้ำก็ได้มีเสียงกรีดร้องเอ็ดเช็ดเลยชายคนหนึ่งนั่งเช็ดดาบสเงาวับเลยแม่งก็ได้เดินออกไปดูลูกกระจอกวิ่งมาฟ้องว่ามีผู้บุกรุกพวกมันมากันเป็นกองทัพเลยงั้นหรือไม่ยังมีแค่สองคนแค่ผู้หญิงสองคนแค่ผู้หญิงสองคนพวกมึงยังสู้กันไม่ได้เดี๋ยวกูจะออกไปจิ้มซิลิโคนมันให้แตกเองเชลเทียแม่งฆ่าไม่เลี้ยงเลยในขณะที่กำลังเดินเพลินอยู่นั้นทันนั้นเองลูกน้องโดนฟาดนมสั่นเลยมึงแต่ว่าน้องเขาก็ฟื้นฟูได้ในพริบตาพวกแกเป็นแวมไพร์ใช่ไหมถ้ามาคนเดียวจะดีเหรอจ๊ะไปเรียกพวกมาเอาส้นตีนมารวมกันแล้วมากระทืบหนูได้เลยไม่จำเป็นหรอกนะแค่ฆ่าคนเดียวก็พอละเจ๊ก็ออกมายืนขู่เขา โดนเชลเทียจับฟาดหลังแอ่นเลยเจ๊กูข้าชื่อเบนแองกรัสแล้วเจ้าล่ะถ้าหนูชื่อเชลเทียบัตฟอร์เรนจ้า ช่วยทำให้อะดรีนาลีนหนูพุ่งพล่านทีนะอีสัตว์ประหลาดหน้าโง่เอ้ยคิดว่ามึงเก่งมากนักไงเดี๋ยวเจอวิชาฟาดฟันแบบไว้เหี้ยๆของข้าถ้าเข้ามาในเขตแดนของข้าแล้วก็โดนฟันดังแมบนมสั่นแน่ๆอีหนูว้าวน่ากลัวน่ากลัวงั้นหนูขอเสลอเสนอหน้าเดินโง่ๆเข้าไปลองโดนฟันหน่อยละกันและทันทีที่เชลเทียเหยียบเส้นแมงฟาดเต็มข้อแต่ว่าวิชาดาบที่มันโม้ว่าเร็วเหี้ยๆนั้นก็ได้ถูกหยุดเอาไว้ได้ด้วยปลายนิ้วแมงยืนตาค้างเป็นช้างปอกอ้อยไม่เป็นเลยมึงเชลเทียนั้นก็ได้กระโดดถอยออกไปไอ้เบรนแม่งมือไม้สั่นยิกยิกยิกเช็ดแม่งพุ่งเข้ามาฟาดเชลเทียไม่ยั้งเชลเทียสะบัดเล็บนิ้วก้อยนิ้วเดียวยืนหาวสู้กับเขาอย่างชิวนี่แกเมื่อกี้งัดไม้เด็ดไพ่ตายฟาดใส่หนูแล้วหรอคะถ้ายังใช้ฮาคิไม่ได้ก็ฟันหนูไม่เข้าหรอกนะจ๊ะไอ้เบรนแม่งยืนกลัวน้ำตาเล็ดเลยมึงแม่งเอ้ยใครจะอยู่ก็อยู่กูไปละโว้ยเชลเทียก็ได้ใช้เลือดที่ดูดมาแปลงร่างเป็นปีศาจที่แสนน่ากลัวพวกลูกน้องไอ้เบรนก็ได้มาตั้งป้อมดักกระทืบน้องเขาไอ้เบรนแม่งสี่คูณร้อยซอยยิกเยี่ยวเล็ดวิ่งหนีไม่สนใจใครเลยนะมึงเชลเทียนั้นก็ได้เดินออกมาจากความมืดหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวและอัปลักษณ์เหี้ยๆแม่งความน่ารักคิโมจิเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะมันก็ได้พุ่งเข้ามากระซวกคอเขาเลือดพุ่งเลยพวกลูกกระจอกของไอ้เบรนก็นอนเฉาตายศพเกลื่อนถ้ำเลยมึงเชลเทียนั้นก็กำลังจะไล่ตามไอ้เบรนไปแต่ว่าแม่งมุดรูหนีหายไปละเจ๊เขาก็ได้มาบอกว่าท่านเชลเทียคะมีพวกนักผจญภัยมาดักรอทุบหน้าเราให้แบะอยู่ที่ปากถ้ำเชลเทียแม่งรีบกระโดดพุ่งออกมาดูอีดอกนั่นมันเป็นแวมไพร์ใช้อาวุธเงินซะ ข้าจะฆ่าพวกแกทุกตัวแม่งก็ได้พุ่งเข้าไปฟันคอเขาขาดเจ๊ผมหยองก็ได้เข้ามาเชลเทียแม่งชอบเขาเฉยเก็บไว้แดกที่หลังละกันกระโดดเหินหาวข้ามไปบีบมือเขาเลือดพุ่งโดนนมฟาดคอขาดตายหาคาที่หันหน้ามาฟาบมาหาเจ๊หัวหยองกำลังจะถูกเชลเทียลงลิ้นเจ๊ก็ได้หยิบ potion แดงขึ้นมาปาใส่น้องเขาเชลเทียหน้าไหม้ยืนค้างเลยมึงไปจับยายนั่นมาให้ข้าซะเออแม่งกลับมาเป็นร่างที่น่าโดนปูยีปูยำสักทีไอชิบหายเชลเทียก็ได้สะกดจิตเจ๊หัวหยองและถามว่าไปเอาไอ้ potion น้ำท่อมนี้มาได้ยังไงอ่ะไอ้นักผจญภัยโมมอนให้ข้ามาเจ้าค่ะที่ข้ามาที่นี่เพราะว่ามาตามหาฐานลับของไอ้พวกทหารรับจ้างแต่เห็นท่าไม่ค่อยดีก็เลยให้พวกนักธนูคอยสังเกตการป่านี้พวกแม่งคงวิ่งหน้าตั้งตูดบิดไปรายงานที่กิวแล้วมั้งเชลเทียนั้นรีบพุ่งเหลาเข้าไปในป่าสั่งให้พวกเงาเสือชิต้าวิ่งไปเขมือบมนุษย์ทุกคนที่อยู่ในป่าขณะนั้นเองก็ได้มีแสงอะไรบางอย่างพวกเสือชีต้าโดนเล่นซะละพวกมันเป็นใครกันวะแปลงร่างเป็นตัวเหี้ยอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้วิ่งมาเจอกับกลุ่มนักผจญภัยดักรออยู่พวกมันนั้นได้ใช้ item อะไรบางอย่างเชลเทียก็หยิบหอกออกมาฟาดใส่เขาและก็ได้โดนมังกรแดกเข้าไปเต็มๆมันก็ได้ใช้หอกศักดิ์สิทธิ์อีกอันพุ่งเหลาทะลุปอดแตกตายหาคู่เลยมึงเชลเทียนั้นยืนนิ่งเป็นเสือสมิงลื่นตกภูเขาตัดมาที่นาสลิกเจอันก็ได้มารายงานพี่โลว่าเชลเทียนั้นถูกสะกดจิตแปรพักเป็นศัตรูกับพวกเราไปซะละเจอันก็ได้ขอเสนอจัดตั้งขุนพลออกไปตบกระบาลยายนั่นให้ได้สติโดยหัวหน้าหน่วยก็คือเขาเองส่วนรองหัวหน้าจะเป็นโคคิวตัสกับมาเรใจเย็นๆก่อนข้าจะขอไปดูด้วยตาของข้าเองว่ามันเป็นศัตรูกับพวกเราไปแล้วจริงๆและตอนที่สิบก็ได้ตัดจบลงตรงนี้ครั บถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมติ๊กกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะลงปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บจิ้มเข้ามาดูก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยสวัสดีครับบ๊ายบายไอ้เวน
心以上に女ハートまでも。